สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพามาตัดกล้วยนะคะ ดูนะคะ เพื่อนพี่ๆเห็นไหมคะ เครือกล้วยสุกแล้ว แต่เราจะตัดลงยังไง เดี๋ยวดูกัน สาวเมืองสิงห์จะตัดกล้วยนะคะ นี่นะคะ สาวเมืองสิงห์จะตัดกล้วยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บ ตั้งไปตรงนี้มา
ไม่ต้องฟันแล้ว รับได้แล้ว
จะให้มันปุ๊บลงอย่างนี้
จะได้ลงตั้ง
ยังไม่ค่อยมีอะไรดูเลย ลบ
นี่นะคะ กล้วยของเรา เครือนี้
แนวหลบ
ประมาณ 3 4 5
แนวหลบสิ
6 7 8 9 10 15 หวีนะคะ เครือนี้15หวีนะคะ นี่นะคะ15หวี ตัดเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาต้นลงด้วยนะคะ ถุงเงินเขาก็จะเป็นตัวช่วยตลอด นี่นะคะยังมีอีกหลายเครือเลยนะคะ ก็จะทยอยสุกไปเรื่อยๆ 1 2 3 4ด้านนู้นไม่ได้เดินไปแล้วที่ออกใหม่อีกนะคะ กำลังเยอะเลยนะคะ กล้วยตอนนี้กำลังเยอะเลย เห็นไหมได้ยินไหมคะพี่ๆพอสาวสิงตัดกล้วยปุ๊บ นกเขาก็จะมาส่งเสียงร้องแล้วเหลือไว้ให้ฉันบ้างเหลือไว้ให้ฉันบ้างนะคะ พี่นพนี่อีกเครือหนึ่ง สุกหมดเครือแล้ว สุกหมดเครือแล้ว
ไหน
นี่ไง หรือจะปล่อยไว้ให้นกเลย
เอาลงสิ
เอาลงก็เอาลงนู่นนะคะ ทุกท่านสุกหมดเครือแล้วนะคะ สุกอีกหนึ่งเครือแล้ว ดูตั้งท่าอยู่นะคะ ว่าเราจะเอากล้วยเครือนี้ลงยังไง แต่ละเครือนี่ไม่น้อยใบเขาบังไงคะเนี่ย ถุงเงินไม่ต้องไปช่วยพ่อ ออกมาเดี๋ยวต้นกล้วยทับ แม่ยังไม่เข้าไปเลย ดึงได้ไหม
คนละก้านกัน ก้านต้นนี้
โอ้ย <laughs> นี่นะคะ ตัดกล้วยแบบไม่ให้เครือช้ำนะ มีหน้าแล้วเจ้ากระรอกเขาถึงได้ส่งเสียงอยู่ตรงนี้ตอนเช้าทุกวันเลย โอ้ย <laughs> ดู เจ้ากระรอกกินจนจะหมดแล้วนะคะ เจ้ากระรอกกินจนจะหมดแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็จะไปแขวนให้นกกินต่อเลยนะคะ ไปต่อกัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค ยังอยู่อีกนะคะ ขอบคุณทุกท่าน